สวัสดีครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้สบายแล้วนะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับผม อัตราค่าบริการนะครับ ถ้าเงินสดก็ 20 บาทได้ 10 นาทีนะครับ จะถูกกว่าตรงนู้นหน่อย ตรงนู้น 20 บาทได้ 5 นาทีเอง ตรงนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้ 30 บาทได้ 15 นาที ถ้าเป็นเงินสดนะ แต่ผมสแกนจ่ายให้แฟนผม 30 บาทนะครับผม ได้ 18 นาทีนะฮะ เพิ่มมาอีก 13 นาทีนะครับ เป็น 180 วินาทีนะครับผม ตอนนี้ เอ้ย ไม่ใช่ร้อย ไอ้ 1,080 วินาทีนะครับผม ไปละ เที่ยวดีกว่า อุ้ย คุณหมอไก่ สวยจัง <coughs> นี่ร้านแว่นตานะครับผม อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก ลด 50% นี่อะไรไม่รู้นะครับผม ของกิฟต์ช็อปเด็กๆนะฮะ อุ้ย อันนี้เหมือนจะ อันนี้ทางไปห้องน้ำนะครับทุกคน ผมไม่ไปละ เดี๋ยวไปถ่ายในห้องน้ำเขาจะว่าหาผมว่าเป็นโรคจิตอีก <laughs> อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก <laughs> ทุกคนมีแต่ภาษาอังกฤษไปหมดเลย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอ้ ศัลยกรรมนี่เอง อันนี้ โอ้ ของใช้ 1 แถม 1 นะครับ ค้าได้ ของใช้สำหรับผิวพรรณ เพื่อความสวยงามอะไรประมาณนี้ฮะ ดูตรงนี้หน่อย <sighs> กระไดเลื่อน เผื่อใครยังไม่เคยเห็น นี่บรรยากาศตรงนี้นะ อุ้ย เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่า ผมเหลือบไปเห็นรถข้างล่างสวยมาก ทุกคน แต่รีบลงไปไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอคุณเมียก่อนนะ นวดให้เสร็จก่อน เพราะวันนี้มีเวลาเที่ยวทั้งวัน ตอนนี้กำลังบ่าย 2อยู่นะครับผม ลูกชายกำลังเข้าไปดูหนังนู่นน่ะ หนังน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงอะ จบก็ 4 โมงเย็นอะ น่าจะกลับ ก็คงจะเดินถ่ายทำไปทั่วเลยครับวันนี้นะ <laughs> ลูกชายตอนแรกจะดูไอ้ Transformer ไม่ดูละ มาดูหลวงพี่เท่ง 3นี่นะครับผม ผมว่าจะดูด้วยเหมือนกันแต่แฟนบอกว่า <laughs> หมดไปเยอะแล้ว กินเล่นอะไรไม่รู้นะครับผม ก็เลยเนี่ยตู้สติกเกอร์ เจออีกละ กินไปเยอะนะ <laughs> กินหมดไปเท่าไหร่ 200 กว่าบาทนะครับผม กินข้าวหน้าเป็ด ส่วนแฟนผมกินข้าวหน้าไก่ย่าง ผมกินข้าวหน้าเป็ดย่าง แล้วก็จานละ 60 นะครับ ของแฟนผม 45 เอง ส่วนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ 60 น้ำอีกขวดละ 10 200 พอดี กว่าบาทซื้อขนมอะไรไม่รู้กินอีก น้ำหวานอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ทุกวันนี้อะไรก็ต้องใช้เงินนะครับผม นอนหลับสบายเลยคุณลุงนะครับ เดี๋ยวนี้คือ โอ้ นี่เป็นร้านของจีนนะฮะ เป็น อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นร้านอาหารของจีนนะครับผม นะ ไม่รู้อาหารหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหตุ๊กตาเยอะแยะสวยๆทั้งนั้น ชินจังสวยนะ น่ารัก โอ้โห คนแก่นวดเพลินเลยนะครับผม นวดจนหลับอ่ะ บอกแล้วว่าสวรรค์ของคนมีเงิน อันนี้ก็เป็นร้านอาหารจีนนะฮะ นั่นนี่ที่ผมลืมถ่ายให้ดู ร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้ เป็นอาหารสไตล์คนจีนนะฮะ ทุกคน ชื่อร้านอะไรก็อ๋อร้านตะเกียแหละนะทางเข้ามีตรงนู้นแหละ นั่นนะ นี่แหละ ร้านอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย ตอนแรกว่าจะมาดูเรื่องเนี้ย เข้าวันนี้นะครับผม Transformer 1 พบจุดเริ่มต้นก่อนเป็นศัตรูคู่แค้นกันนะครับผม เป็นแอนิเมชันนะครับ ให้เสียงภาษาโดยคริส แฮมเวิร์ดไบรอัน เชอรี่ เฮรี่ สกายเลตโจแอนสัน แล้วก็คีแกน ไมเคิลคี ลอเรนฟีเบิร์น ลอเรนฟีเบิร์น จอห์นแฮมนะครับผมเนี่ย อ๋อ เข้าตรงนี้นะครับ ร้านอาหารจีนนะครับ ที่นั่งเห็นยาวๆมาอย่างเงี้ยครับผม ผมมัวถ่ายการ์ตูนด้านนี้ฮะ เพราะแสงมันล่อตาเหลือเกิน ก็อยากจะได้นะครับ อุ้ยไอตัวใหญ่นี่ก็ตัว100เดียวนะ ตัวเนี้ย เด็กๆชอบ นะครับผมเข้าไปก็จะเป็นอาหาร สไตล์คนจีนนะครับ มีเบียร์ช้างด้วย <laughs> นะครับ นี่เป็นของลิขสิทธิ์นะฮะ ตัวนี้ไม่แพงนะครับผมทุกคน สวยมาก ตัวนี้ อยู่ที่69,000นะครับผม มาสิบร้อยพันหมื่นเก้า69,900 บาทนะครับ ตัวใหญ่นะฮะ ส่วนตัวเล็กนี่25,000 25,900นะครับผม เรียกตุ๊กตาไอ อะไรผมก็ไม่รู้จักนะครับ ส่วนนี้ก็ลาบูบู สวยๆทั้งนั้น โอ้ลาบูบูตัวใหญ่ ใส่สูทนี่สวยมาก ลาบูบู 9,900นะครับผม ห้ามจับแต่ถ่ายรูปได้นะ เขาไม่ได้ห้ามถ่ายรูปนะครับ อันนี้แค่ในกล่องนี่ตัวละ1,300กับ50 1,350นะครับผมเพราะเป็นของลิขสิทธิ์ของแท้นะครับทุกคน <sighs> ส่วนตรงนี้ อยากได้มากเลยหน้ากากผีอะ ใส่ทำคนในเล่นกีตาร์ซะหน่อย เข้าไปชอบกันได้นะ ไม่เอา ไม่มีตังค์ ผมก็วนมาตรงนี้ ที่ผมเคยมา ตะกี้จุดเริ่มต้นที่ผมมาตรงนี้ก็มาเล่น เนี่ยคีบตุ๊กตาอะไรเงี้ยตรงเนี้ย นะครับทุกคน ยี่ผมมาคีบตุ๊กตาตรงนี้แล้วนะครับผม เล่นไปเรียบร้อยแล้วหมดไป100-200กว่าเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะฝอยเยอะ <laughs> ว่าหมดไปเยอะเหมือนกันเพราะมันเนี่ยดูสีสันสิครับทุกคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ ใช้เหรียญแต่ก่อนใช้เหรียญ10หยอดใช่ไหมครับทุกคนผมเพิ่งรู้เลยผมไม่ได้มานานละ ใช้เหรียญ10หยอดก็เปลี่ยนมาเป็นเหรียญใน เหรียญโทเค็นเหรียญนั่นน่ะ เป็นเหรียญ นั่นแหละเหรียญนั่นแหละ แล้วก็จากโอ้ดูสีมันนะครับเขียวน้ำเงินแดงน้ำเงินส้มฟ้าเขียวโอ้ยตุ๊กตาก็เยอะแยะไปหมดนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้ไปแลกคูปองเป็นการ์ดนะครับผม การ์ดเสียบเข้าไปนะครับการ์ดเสียบเข้าไปตรงนี้ป้า ก็10 บาทคีบได้1ที ก็ไม่ได้หรอก ก็100แลกมาทีละ100 101มัดจำค่าการ์ดอีก20 บาท ถ้าเอาการ์ดไปคืนก็ได้เงินคืน20 บาทนะครับทุกคน แล้วก็ ก็ไปเติมอีกก็ไม่ได้นะฮะเกือบจะได้แต่ก็ไม่ได้เพราะของในตู้แต่ละตัวนี่ก็ ประมาณ 300-400 ถึงหลักพันเลยนะครับผมอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับบางคนก็จะรู้ว่ามันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็เป็นของเล่นเด็กแหละ ผมก็เล่นไม่เป็นอันนี้ตกปลาหรือเปล่าวะ ขี้เกียจเล่นนะครับผมเพราะเราโตแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราไม่ควรเล่นแบบนี้อะไรแบบนี้ <laughs> นะครับผม ลูกชายผมเป็นหนุ่มแล้วมันยังไม่เล่นเลยชวนมาตะกี้ไม่เล่นบอกให้เล่นนี่กับป้าไหมเล่นเนี่ยยิงปืนอะไรเงี้ยก็ไม่เอา แต่ประมาณนี้ครับผมส่วนของเล่นอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็ของเล่นเด็กดู สวนสนุกเด็ก สนุกสุขสันต์ไปหมดที่ผมนั่งกินข้าวอยู่ตรงนู้นนะฮะตรงฝั่งนู้นเป็นโซนอาหารนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นแบบ หลอกล่อเด็กได้ดีนะฮะ <laughs> ขนาดผู้ใหญ่เห็นยังอยากจะเล่นเลย เล่นไม่เป็นนะครับ นี่ตีกลองนะครับ ใครอยากตีกลองก็อันนี้เลย ใครอยากเล่นกีตาร์ก็อันนี้เลย ส่วนนี้อะไรวะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ นะปีชั่วคราวน่าจะเป็นเกมยานยิงอะ ไป ไม่ได้มานานนะครับผมแต่ก่อนมามันยังไม่เยอะขนาดนี้เลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอ้ ภาพสมจริง แต่ก่อนมากับลูกชายผมก็ชอบเล่นอันเนี้ยฮะ
Select a level.
อะไรก็ไม่รู้ครับ อุ้ยเล่นได้ด้วยครับผมทุกคน ผมเล่นได้ครับ โอ้โห ทุกคน ช่วยดูหน่อยฮะ โอ้ มีระเบิดด้วยฮะ
Frostbite.
นี่ปืนน้ำแข็งครับผมนี่ โหโคตรมันเลยว่ะ ใครหยอดไปให้เนี่ย มีคนหยอดไปให้นะครับผมขอบใจมาก เฮ้ยพวกเรานี่ว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยลูกมันเหรอ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้นี่ปืนนี่ยิง ระเบิดยังไม่ได้ใช้เลยโอ้ไอ้มันเกาะหน้าจอเว้ย โอ้เพื่อนโทษทียิงผิดไป โอ้ยบอสแล้ว ว้ายิงตรงนี้มันเหรอโอเค ลุย ไหน ยิงตรงคอมันเหรอ โอ้ ระเบิดยังไม่ใช้เลย เฮ้ยมันมีนกเว้ยโอ้ยโดนไปหนึ่งที อ๋อ ใช้ระเบิด ใช้ระเบิดไปแล้ว โอ้ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้หน่อย อ๋อโอ้ยยิงผิด
Amber bonus.
ยิงระเบิดไประเบิดไฟ อ๋อจะตายอยู่แล้ว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อ
Grenades.
โอ้ย โอ้ยมีระเบิดด้วย ระเบิด อ๋อ
We need you.
เฮ้ยคอนเทนเนอร์ได้อีกโอ้โห อ๋อ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ไปแล้ว อ๋อ โอ้ อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ย นี่ ไอ้พวกไดโนเสาร์บ้า อะไรวะ โอ้ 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 อ๋อ อ๋อ
Shot
พลังมาโว้ชนเอาโว้ชนอ๋อ อ๋อ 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 ระเบิด ระเบิดใส่มัน อ๋อ อ๋อ